วันนี้พามาดูวิธีได้เงินกันแบบฟรีๆ แบบไม่มีดอกเบี้ย เคล็ดลับที่หลายคนยังไม่เคยรู้ ไม่เคยลอง มือใหม่ก็ทำได้ เริ่มกันก่อนที่หลักร้อย ค่อยๆพัฒนาเป็นหลักพัน สักวันจะมีเงินก้อนโต เชื่อไหมล่ะ สวัสดีครับ Offline Channel นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องทางการกู้ยืมเงิน แล้วก็ช่องทางการหาสินเชื่อที่น่าสนใจต่างๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าจะพูดถึงการเล่นมือถือ ถ้าเราจะบอกว่ามันก็ยังมีข้อดีอยู่บ้าง ตรงที่จะมีโอกาสได้รับเงินฟรีๆ ถ้าพูดแบบนี้จะเชื่อกันไหม เพราะในวันนี้นะครับเราจะมาบอกวิธีที่จะหาเงินกันได้ง่าย ๆ แบบว่ามือใหม่นะครับที่ยังไม่เคยลองการหาเงินผ่านมือถือนะครับ จะต้องรู้กันในวันเดียวในวันนี้เลยครับ จะเป็นการหาเงินแบบฟรีๆผ่านเหรียญคริปโต บางคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ มีมาบอกกันหลายวิธีด้วยกัน แต่ละวิธีนะครับก็ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจไม่น้อยเลย เพราะว่าถ้าถามถึงเงินนะครับ จะต้องได้เงินจริงอย่างแน่นอน มาเริ่มกันที่วิธีที่ 1 เลยละกัน ตัวนี้จะเป็น Learn to Earn วิธีที่ 2 คือการร่วมกิจกรรมออนไลน์ วิธีที่ 3 ร่วมกิจกรรม offline Worldcoin และวิธีที่ 4 ล่า AirDrop แต่ละวิธีนั้นบอกเลยว่าชื่อน่าสนใจมากๆเลย มาเริ่มกันที่วิธีที่ 1 Learn to Earn จะเป็นการเรียนแล้วก็ได้เงิน เพียงแค่เข้าไปอ่านบทความจาก World Trade ต่างๆ ดูวิดีโอ ตอบคำถาม แล้วเราก็จะได้รับเหรียญมาแบบฟรีๆ แต่จะมีการจัดรอบนะครับ คือเราจะต้องติดตามเอาไว้ มาในส่วนวิธีที่ 2 คือกิจกรรมออนไลน์ ตัวนี้นะครับก็จะทำให้เรานั้นได้หากิจกรรมแต่ละประเภทแต่ละแพลตฟอร์ม อย่างพวกการตอบปัญหา เกมล่าขุมทรัพย์ต่างๆ กิจกรรมต้อนรับผู้ใช้ใหม่ พวกนี้นะครับสามารถเข้าสมัครกันได้ทุกคน เมื่อเสร็จแล้วก็ยืนยันตัวตน เรานั้นก็จะได้รับโบนัสทันที แพลตฟอร์มต่างๆในเว็บไซต์เหล่านี้จะได้ทั้งความสนุก แล้วก็ได้เหรียญแบบฟรีๆ ตัวที่ 3 คือกิจกรรมแบบ offline อันนี้นะครับให้เข้าไปหาสแกนม่านตากับเครื่องสแกน EOB เพื่อยืนยันตัวตน เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้รับเหรียญกันแบบทันที มาถึงวิธีสุดท้ายวิธีที่ 4 จะเป็นการล่า AirDrop อันนี้ไม่ใช่การเล่นเกม Free Fire หรือว่า PUBG นะครับ แต่ว่าจะเป็นการเข้าโปรเจกต์ของคริปโตใหม่ๆ ที่จะให้เรานั้นทำ quest หรือภารกิจต่างๆ อย่างเช่นใช้งานแอปต่างๆที่เขาได้เข้าร่วม ก็จะมีการแจกเหรียญฟรี บางโปรเจกต์นะครับหรือว่าบางคน บอกเลยว่าได้เงินก้อนโตโดยที่ไม่รู้ตัวภายในข้ามคืนเลยก็มีนะครับ แต่สำหรับมือใหม่นะครับที่สนใจในช่องทางที่เราบอกกันนี้นะครับ อยากจะแนะนำเจาะจงกันไปก่อนเลยที่ Learn to Earn หรือว่ากิจกรรม offline ใหม่ๆไปก่อน แต่ว่าใครคิดว่าตัวเองเป็นสายลุยไม่กลัวอะไรเลยนะครับ อันนี้แนะนำไปเลย ลุยไปกับการล่า AirDrop ไปเลยครับ ทุกวิธีที่เราได้บอกมานั้นนะครับ มีโอกาสได้รับเหรียญคริปโต ที่หลายคนนั้นอาจจะยังไม่เคยรู้จัก หรือยังไม่เคยลองมาก่อน อยากจะได้เงินใช้ในยุคใหม่ยุคดิจิตอลปัจจุบันนี้นะครับ ลองศึกษาดูครับในเรื่องของเหรียญคริปโต เมื่อรู้แล้วก็เริ่มหาเงินกันได้เลยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และมีเงินสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินไม่ขาดมือ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ